สวัสดีค่ะ พี่ต้นน้ำผู้จัดการฝ่ายขายแห่ง Ford New Era Sale รามอินทรากม.7 นะคะ วันนี้มาเหยียบถิ่นฐานที่ Ford New Era Sale สมุทรปราการค่ะ <laughs> นานๆทีมาไลฟ์สดคิดถึงกันไหมคะ กับทรงผมใหม่ค่ะ สั้นจุดเลย โอเคค่ะ ตอนนี้อยู่บริเวณด้านหน้าของโชว์รูมนะคะ ด้านหน้าของโชว์รูมของ Ford New Era Sale รามอินทราเอ้ยไม่ใช่ New Era Sale สมุทรปราการค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณที่มาดู 100,000 คนนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะ โอ้โห รถเยอะมาก ข้างนอกนะคะ <laughs> ข้างในด้วย ข้างในรถก็เยอะนะคะทุกคน ใครที่อยากออกรถช่วงนี้นะคะ ออกรถไม่ยากไม่ต้องรอมอเตอร์โชว์นะจ๊ะ เดือนกุมภาพันธ์วันแห่งความรักเขาก็มีโปรพิเศษให้สำหรับทุกคนอยู่แล้วค่ะ รักใครชอบใครก็บอกรักเขาไปเลยค่ะ <laughs> นะคะ ถ้ารักที่จะซื้อฟอร์ดก็ต้องซื้อฟอร์ดกับพี่ต้นน้ำนะคะ หรือถ้ารักรถค่ายอื่นไปซื้อที่อื่นค่ะ <laughs> ถ้าชอบฟอร์ดก็มานี่ เรามีโปรดีๆ โปรแน่นๆ ให้ชมกัน เดี๋ยวมาดูค่ะ ที่นี่ก็มีโปรสารพัดเลย อยู่บนหลังคารถนะคะ แล้วก็ด้านหลังรถนะคะอ่ะไปดูกันจ้าเริ่มต้นคันนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็น Ford 4 ประตูนะคะ XLT คือถ้าเห็นปุ๊บก็รู้ว่า XLT อะค่ะ <laughs> ว่าอะไรไหมคะ ตัวกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมถูกต้องไหมบางคนบอกดูรถเบื่อเหรอพี่ ขอดูโปรโมชั่นเลยแล้วกัน เขาบอกว่าดาวเริ่มต้น 29,000 โหที่นี่ใจปั้มว่ะ <laughs> ปกติถ้าฉันอยู่ที่บ้านรามอินทรานะคะ ฉันให้ใช้โปร 69,000 นะคะ ที่นี่ให้ใช้ 29,000 ไม่ทราบว่าผิดตำแหน่งหรือเปล่าเอ่ย พี่ว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้มากกว่านะคะ ขอย้ายที่เปล่า <laughs> อันนี้น่าจะเป็นโปรใช้เงินแค่ 29,000 น่าจะเป็นคันนี้มากกว่า ก็คือ Ford XL Plus นะคะ ที่ตอนนี้แบบจัดโปรแน่นๆ นี่ รถก็สวยสีน้ำเงิน ล่าสุดที่ Ford รามอินทรานะคะ มีลูกค้าจับฉลากได้ทอง 1 ล้านบาทนะ ก็คือออกรุ่นนี้แหละ XL Plus นะคะ XL Plus อุ้ยขอโทษค่ะ ตัวนี้ XLT <laughs> ตัวนี้ XLT ค่ะ เป็น 4 wheel โอ้โห นานๆทีเราจะมีเจอแคปนะคะ แคป XLT ที่เป็น 4x4 แต่ที่นี่มีค่ะ 4x4 นะจ๊ะ เอาใครจะจองก็จองนะจ๊ะ อันนี้ก็โปร 29,000 ก็น่าจะใช้ได้นั่นแหละนะ ราคาอยู่ที่ 809,000 ถ้าจำไม่ผิดนะคะ รุ่นนี้เราไปดูกันค่ะ มือดิฉันก็นิ่งเหลือเกิน ไม่ใช่ค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 869,000 เป็นราคาใหม่แล้วนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ เป็น Open Cab XLT 4x4 นะคะ เฮ้ย ที่โชว์รูมเราไม่มี แต่ที่นิราสมุทรปราการมีนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ โชว์รูมเดียวกันสามารถซื้อได้นะคะ ก็คือเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ แล้วก็มีการขับเคลื่อน 4 ล้อ เราจะเห็นว่ามีตุ่มๆนี้ค่ะ ก็คือปุ่มสามารถที่ปรับเป็นการขับแบบ part time นะคะ ไม่ใช่ full time part time คือทำงานล่วงเวลาเหรอคะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ part time คือการที่สามารถแบ่งขับเคลื่อนได้ ขับเคลื่อน 2 ล้อ ก็คือตัวนี้ two high นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ four high ขับเคลื่อน 4 ล้อ four low ทุกคนงง เออ four low four high มันต่างกันยังไง อย่างนี้ค่ะคำว่า four two high ก็คือขับเคลื่อนปกติ ขับเคลื่อน 2 ล้อหลังถูกต้องไหมจ๊ะ แต่ถ้าขับเคลื่อน 4 ล้อ four high ใช้กรณีที่เรากำลังขับไปตรงๆนี่แหละ โดยที่ห้ามหักวงเลี้ยวหรืออะไรทั้งสิ้นนะจ๊ะ ไม่ใช่อยู่ดีเลี้ยวเข้า four high รถพลิกคว่ำได้นะน้อง four high ใช้ความเร็วขั้นต่ำไม่เกิน 60 หรือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะจ๊ะ สามารถที่เข้า four high ได้โดยที่ไม่ต้องจอดรถนะจ๊ะ ใช้กับอะไรไหม กรณีที่แบบว่าไปแบบ เจอทางที่มันทุรกันดารจริงๆอ่ะ ฝนตกถนนลื่นนิดนึง ก็จะ ให้การทรงตัวได้อย่างแม่นยำ ส่วน four low คือต้องจอดรถถูกต้องไหมคะ เจอถนนหล่มติดหล่ม ลงหลุมไปก็ใช้ four low ที่จอดรถถึงเข้า four ก็จะทำให้ความขับเคลื่อน 4 ล้อได้อย่างง่ายดาย ดีดตัวขึ้นจากหลุม แบบในป่งในป่าอะไรก็ไปกันนะ ใครที่หารถที่เข้าแคมป์นะ พี่ว่าตัวนี้ตอบโจทย์หูมีจอด้วยอ่ะ จอก็เป็นขนาดใหญ่เบิ้มเลย นี่นะคะ เดี๋ยวนี้ทันสมัยมาก มีที่เสียบ USB นะคะ ฟังเพลง เสียบชาร์จแบตเตอรี่หรือ wireless charger โอ้ยรุ่นเก่าฉันเนี่ย ยังเป็นอะไรปะ ยังเป็นแบบ เสียบปลั๊กอยู่เลย สมัยที่ดิฉันใช้รถ Ranger นะคะ ยังเป็นเสียบปลั๊ก หรือไม่ก็บลูทูธอยู่เลย แต่ตอนนี้มี wireless charger จบค่ะ จบนะ แน่นอน signature ของเขาก็จะเป็นเพียบแคปเปิดได้ กล่องเก็บเครื่องมือซุกเงินเมียอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน <laughs> เลิศ ทำไมต้องซุกเงินเมียคะ บางคนเมียดุค่ะ <laughs> ก็มีซุกมีเก็บมีแง้มเม้มเงินนิดนึง ว่าที่นี่ขายน้ำเหรอคะ เปล่าค่ะ ที่นี่ไม่ได้ขายน้ำนะคะ ขายรถค่ะ แต่ว่ามีน้ำดื่มของการต้อนรับลูกค้านะคะ เยอะมากอลังการ โอ้ย รูปสวย รูปสวยมากนะคะ เรามาเยี่ยมชมโชว์รูมเขานิดนึงก็ได้ค่ะ โปรพิเศษมีอยู่ทุกวันรักฟอร์ดซื้อรถฟอร์ดนะจ๊ะ นี่ค่ะ สวยงามมาก ปิดประตูให้เขาด้วย เมื่อกี้ปิดประตูไม่แน่น โอ้ที่นี่ดีจังเลยค่ะ เคาน์เตอร์สวยงาม มีพระพุทธองค์ด้วยนะคะ เป็นหยกด้วยสาธุค่ะ โอ้โห สวยงาม มีการออกแบบโอ้โห สวยจังเลย อันนี้น่าจะเป็น Smart Versatile Capable โอ้โห ภาษาอังกฤษยังใช้ได้อยู่นะคะ Next Gen Ranger คือการออกแบบ Smart ให้ดูเท่คำว่า Smart แปลว่าเท่นะคะ นี่เขาจะมีบ่งบอกหมดเลย วิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ เดี๋ยวนี้ทันสมัยค่ะ เราไม่ต้องติด GPS และรุ่นโบราณนะคะ ลูกค้าถามว่า น้องคะพี่อยากติด GPS ค่ะอยากรู้ว่าสามีไปไหนบ้าง ไม่ต้องนะคะ คุณพี่ถือมือถือของพี่นะคะ เชื่อมต่อ Ford Pass แอบสามีนิดนึงแม้นเขาก็จะรู้ว่าเราแอบเชื่อมต่อนะจ๊ะ โอ้โห มีปัญหาครอบครัวอีกซื้อ Ford ไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ Ford Pass เนี่ย มีประโยชน์ในเรื่องของอะไรไหมคะ เรื่องที่ว่าเราอยากรู้ตำแหน่งรถเราอยู่ตรงไหนบ้าง กรณีที่รถหาย เพราะว่าการถามว่าการป้องกันการโจรกรรมป้องกันได้ไหมไม่ได้ค่ะ เพราะว่าบางทีก็เหนือการควบคุมบางทีนะ ถ้าคนมันจะขโมยอะสมมตินะ แต่ Ford Pass มันสามารถเชื่อมต่อกับมือถือเราได้ โดยที่เป็นแอปพลิเคชันแบบสมัยใหม่ นะคะ ก็สามารถที่เชื่อมดูว่าดูตำแหน่งว่ารถเราอยู่ตรงไหน โอ้จริงจริงจริงเดี๋ยวนี้ทันสมัยมาก คนเราต้องก้าวล้ำเทคโนโลยีไปเนาะทุกอย่างมันต้องติด GPS เราจะรู้เลยว่ารถไปไหน อย่างเช่นเอารถให้ลูกชายใช้ สมมติถ้าลูกชายดิฉันโตเป็นหนุ่มแล้ว โยนกุญแจให้ลูกไปอยากรู้ว่าลูกอะเอารถไปไหน อย่างนี้ติดตามรถได้ ติดตามลูกได้ด้วย <laughs> ลูกอยู่ไหน แต่ต้องโหลดในแอปพลิเคชันอยู่ในมือถือเรานะคะ ไม่ใช่มือถือลูกนั้นเราก็ไม่รู้นะคะ ต่อ ดิฉันว้าวตัวนี้มากเลยค่ะ ดอกเบี้ย 0.99 ไม่ใช่ค่ะ ดอกเบี้ย 99% สำหรับ Next Gen จริงๆ ดอกเบี้ย 0.99% ได้ไหมคะดิฉันพูดไม่ผิดนะตะกี้เนี้ย 0.99 เขาก็มีในรุ่น Ford Wildtrak ที่เรามีการโฆษณาไปบ้างแล้วนะคะ โฆษณาไปบ้างแล้ว แต่ต้องดาวเยอะหน่อยค่ะ ดาว 30% ผ่อน 48 งวด พร้อมชุดแต่งนะคะ จริงๆ ดอกเบี้ย ในความเป็นจริงอะ 1.99 แต่เราต้องซับ ดอกเบี้ย ค่าดอกเบี้ยให้ลูกค้าไปเพิ่มนะคะ ก็จะได้ของชุดแต่ง มาตรฐานค่ะ แต่ก็ออกแอบหล่ออยู่ มีค่ะ มีเหมือนกัน ดูดิหน้ามันหล่อขนาดไหนเห็นไหมคะ หล่อมากเลยดิฉันแบบอยากรูปอยากคลำอะค่ะคลำหน่อย โอ้โห มันหล่อจริงๆ บึกบึนมาก สุดยอดอะค่ะ ปกติจะมีขาตั้งกล้องนะคะวันนี้ไม่ได้ถือมาโอเค ขอบคุณน้องอรวรรณมากเลยนะคะอ๋อขอบคุณพี่หน่อยค่ะพี่หน่อยคนนี้ก็เป็นลูกค้าที่ฉันเองค่ะซื้อ Ford Limited สีแดงฉ่ำๆเลยนะคะแดงแปรดเลย Ford Limited 4 ประตูรุ่นพิเศษในตอนเมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วนะคะพี่ก็บอกใช้ดีมาก ด้านหน้าก็เป็นรถโชว์แล้วก็รถทดลองขับนะคะ รถไม่ติดค่ะมาได้ค่ะ เชิญชวน <laughs> ฟอร์ดเป็นรถที่ดีนะคะในเรื่องของสมรรถนะและความแกร่งของเขา ขอบคุณมากค่ะน้องเหนือบอกว่าทรงผมใหม่สวยงามมากคอมเมนต์ใน inbox เลยนะคะใช่ค่ะนานๆทีเปลี่ยนนะคะชีวิตคนเราน่ะไว้ผมยาวมาเป็น10 ปีละนะ ซื้อรถจะต้องเปลี่ยนเลยเห็นปะ ทรงผมเราก็เปลี่ยนบ้างเป็นบางโอกาสค่ะ เป็นบางโอกาสแต่ความอ้วนไม่เปลี่ยนนะคะยังเท่าเดิม <laughs> น้ำหนักเท่าเดิมความแข็งแกร่งแข็งแรงเท่าเดิมรถฟอร์ดก็เช่นกันนะคะความแข็งแกร่ง ก็ยังเพิ่มมาตรฐานมากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำค่ะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ สังเกตรถนี่ไหมคะกับตัวดิฉันเนี่ยแกร่งพอๆกันเลยฉะนั้นในรายละเอียดต่างๆนะคะสามารถทักใน inbox ได้มีรถพร้อมส่งมอบไม่ว่าจะเป็น Ford Wildtrak นะคะ 4x2 หรือขับ 4 ด้านหลังก็มีหรือ 4x4 ในรุ่นตัว Wildtrak ทุกรุ่นมีให้เลือกรับชมหมดและรถทดลองขับเราเริ่มขายแล้วนะรถทดลองขับรู้เปล่า ส่วนลดขอกระซิบนึงค่ะกระซิบนิดนึงนะคะส่วนลดขั้นต้น แบบ ตื่นเต้นมากส่วนลดอยู่ขั้นต่ำนะคะ 90,000 บาทหรือถึง 100,000 บาทพร้อมประกันภัยนะคะ1ปีในรุ่นของ Ford ทดลองขับนะคะ ของเรามีที่บ้านคันหนึ่งสีเหลืองไม่น้อยค่ะไม่น้อยเพราะว่าเป็นรถท่านบริหารใช้นะคะทดลองขับนี่น้อยมากนานๆทีจะออกไปลองเพราะว่ารถติดค่ะแถวรามอินทรารถติดนิดนึง แต่ ไม่ก็จะเลยน้อยลงนะคะแล้วก็มีตัวสปอร์ต 4x2 มี Ford Everest ด้วยอ๋อ Everest ยังไม่ขายนะคะ Everest ยังมีให้ test อยู่แล้วก็จะมี Ford Raptor ที่เป็นตัวให้ test อยู่แต่ถ้าใครสนใจจะซื้อก็เดี๋ยวดิฉันก็จะขายนะคะ มีสีส้มสวยมากแวะชมได้ค่ะที่โชว์รูม Ford New Era Sale รามอินทรากม.7 ได้ทุกวันค่ะหรือโทรนัดหมายจองคิวได้ที่ 090-983-0184 นะคะสำหรับวันนี้พี่ต้นน้ำต้องขอลาไปกินข้าวก่อนค่ะพักเที่ยงแล้วนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้า เราต้องมาไลฟ์กันบ่อยๆช่วงนี้อยากไลฟ์ทุกวันเลยค่ะเพราะได้ดูกิจกรรมต่างๆจริงๆวันนี้ก็มีนะคะไปดูได้เลยค่ะมีตั้งแต่10ถึง11 10 10ถึง12 กุมภาพันธ์เพื่อต้อนรับโปรพิเศษวาเลนไทน์ในราคาพิเศษก็ยังมีตลอดจนกว่าจะขายหมดค่ะยังมีอยู่รีบหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย